พอเขามาก็เดินชนประตูปึ้งชนโต๊ะปึ้งกระดูกพรุนแล้วมันน่าจะเนี่ยเห็นชนประตูมาเนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลยหมอบอกกระดูกผุและกระดูกพรุนค่ะพอเห็นคนแก่ปวดหลังไปก็กระดูกผุกระดูกพรุนเลยสมณะเราเนี่ยไปยกต้นไม้แล้วท่านก็นอนหงายท้องเงี้ยนี่กระดูกทับเส้นเนี่ยลุกไม่ได้เลยทับเส้นจริงๆพอยกแล้วเนี่ย
มันผิดรูป
ผิดรูปถ้าทับอย่างเงี้ยมาที่นี่ไม่ได้ถ้าทับจริงๆเนี่ยอยู่บ้านไม่เดินมาหาไม่ได้หรอกเข้าใจไหมครับปรากฏทำไงครับสมณะก็สมณะเถอะว่าเราก็เดิน วิ่งไปถีบพัวแล้วก็มององศา ถ้ามันถีบแล้วมันหมุนเนี่ยกระดูกมันจะเรียงก็เอง
เหมือนจัดกระดูก
ตอนแรกเราก็ประเมินเอาแล้วกูก็เสี่ยงแล้วพระก็พระเลยว่าแต่ท่านก็คลานลุกขึ้นมาขอบใจโยม อย่าไปเลียนแบบอย่าไปเลียนแบบวิธีการก็คือต้องวิเคราะห์โรคมีอีกมาเนี่ยมาอย่างนี้เลยประเด็นก่อนทำนะกินน้ำคือเขาไม่กินน้ำรูมาตอยรูมาติซัมแล้วเนี่ยแข็งเงี้ยละมาเงี้ยหายไหมครับน่าจะหายนะมึงอะหายกูไม่อยู่ <laughs> คือเราต้องมุกกับมันก่อนใช่ไหมมันจะสู้เราไหมบอกเสร็จแล้วให้กินน้ำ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 จานกินไม่ไหวแล้ว พอกินเสร็จมันไปขี้ เมื่อไหร่ขี้ได้3 ครั้งแล้วนอนลงพอจะทำปุ๊บมีภาพขึ้นมา เคยไปฆ่าคนไหมคนไม่เคยครับแต่ขับรถแท็กซี่ชนมันตายครับมีอีกหมามาเฮ้ยมึงเคยทำอะไรหมาไหมอ๋อฝังเป็นเห็นไหมกรรมอะพอเคลียร์แล้วนะไม่มีใครขวางนะมือมันอย่างนี้นะแล้วก็ยืดวางอย่างนี้แล้วก็เดินไปกระทืบเลย คือกระทืบให้มันร้องน้อยที่สุดคุณจะไปทำไหมเป็นคุณคุณจะทำไหมแล้วมีในตำราไหมไม่มีหลังจากนั้นแกก็บอกขอบคุณครับไม่ใช่หายเจ็บแต่ยังไม่หายเคืองสมมติจะไปแก้คนที่กระดูกทับเส้นคุณต้องรู้ว่าไปหาหมอปวดนิดนึงเขาไม่ตรวจหรอกหรือตรวจหน่อยดูกทับเส้นเอาฟิล์มเอ็กซเรย์ไปทุกโรงพยาบาลนี้ไปให้หมอเอาโรงพยาบาลนี้ไปให้หมอโรงพยาบาลนี้ไม่บอกว่าเป็นไรเช่นบางทีไปดูฟิล์มนะครับปวดตรงนี้ไอ้ตรงนั้นบอกว่าปลายประสาทอักเสบอีกท่านว่าตับ แย่แล้วพอไปอันที่3ปรากฏไม่เป็นไร พอมาหาเรา เราบอกว่า ลมนอกไส้เพราะว่าคุณอาบน้ำดึกปุ๊บมันจะมีลมนอกไส้อยู่ตำแหน่งนี้กดจุดตรงนี้หายแล้วฟังมาเนี่ยไหมผมทำพูดเวอร์เนี่ยมันมีตัวจริงนะครับคนที่หายจริงแต่ทุกวันนี้เราจะไม่รักษาใครแล้วให้คุณรักษาตัวเองถึงบางครั้งมันต้องลงมือลงไม้กันหน่อยใช่ไหมคนเป็นอุบัติเหตุคนรถชนรถคว่ำรถหงายเอามาพึกเอามาผ้าเนี่ยนอนหมอน้อยแล้ว work ครับช่วยปรับสมดุลสุขภาพข้อสำคัญคือเมื่อไหร่จะปรับสมดุลด้วยหมอน้อย อันที่หนึ่งต้องมีน้ำนิยาม3น้ำนิยาม5กินนะครับถ้ามันขี้เกียจก็มาซื้อกาแฟเราไปชงกิน